ด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับผม Kapmuu brmudar กับเกมผีในตำนานอย่างเกม Eyes Eyes อะไรก็ไม่นะทุกคนเราก็จะมาเออเข้าไปเออเอาขโมยตังในคฤหาสน์ผีสิงกันนะทุกคนแต่ถ้าเล่นธรรมดามันก็ไม่สนุกอะนะ เราจะไปแบบเออทุกคนเออ แล้วก็เลือกหน้าผีเองเออสุดยอดไปเลยไหมล่ะ โอเคทุกคนปึ๊บลี่ นี่เลย สุดยอด อืม <laughs> สวยงามครับพี่น้อง โคตรสวย โอเคทุกคนก็ต่อกันเลยนะฮะโอเคเสียงก็จะเป็นประมาณนี้
ส้มหยุดอยู่โดยไม่มีอะไรกั้น
<laughs> โคตรเออเออเอาเป็นว่าเราพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคน เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยที่เราต้องหาถุงเพราะอะไรคือเราติดหนี้เออไม่จ่ายตังค์นะฮะแต่ถ้าเราก็ต้องเข้ามาเอาหาเงินนะฮะมาเฟียจับเรายัดเข้ามาในนี้เอาออกไปก็ไม่ได้ออกก็ตายอยู่ข้างในก็ อาจจะมีสิทธิ์รอดกว่านะฮะเออทำไมกูแต่งเนื้อเรื่องไปมั่วเลยนะฮะมาถึงก็ได้สามถุงก็คือคือเราโหดอยู่แล้วเออ ความกลัวผีเนี่ยไม่มีหรอกจริงๆหมดปานกลางนะฮะ แล้วอย่างนี้มันจะปานกลางให้อยู่แล้วมันจะไม่ยากนะทุกคน อืมโอ้โหกูนึกว่าอายฮะจะวางบนโต๊ะแม่งจานดอกไม้สวยงามเหรอ โอ้ไม่วางเลยเหรอ ครัวขยะจริงๆนะเนี่ย เอาเป็นว่าเราโผล่ไปทางนี้ก่อนนะฮะอาจจะมีผีวิ่งมาทางนี้ ผีที่น่ากลัวที่สุดในโลก โอ้แม่สิตางอย่าตามผมดิ แม่สิตางอยู่ใส เดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ดูวืบโอเคแม่สีตางไปข้างบนครับพี่น้องเราก็จะวิ่งไปตรงนี้เก็บไอหนึ่งอันและเลี้ยวนี่คือทางออกนะทุกคนแต่เราจะเข้าห้องนี้ก่อน แวะเวียนเข้ามา ทักหากันได้บึบบึบโอเคได้สี่ถุงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอืมเปิดมาโอ้ยห้าถุงสุดยอด อืมไม่มี ไม่มี ไม่มีสงสัยไม่ค่อยเก็บตังค์ไว้บนเตียงไงเออห้องบ้านมันใหญ่เขาก็ไม่อยากเก็บกันไว้หรอก เดี๋ยวรอบ้านสั่นนิดหนึ่งรอบแล้วเราก็จะค่อยวิ่งขึ้นไปนะฮะ เราต้องขึ้นบนก่อนอยู่แล้วนะทุกคน เงียบเชียบเลยผีเอ้ยทำไมเองเงียบอย่างนี้หืมเขาเรียกเหี้ย กระสือกลางวันมันเป็นหญิงมีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา โยกย้ายสายเอวไปมา โยกย้ายสายเอวไปมา ลาลาลา ลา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 ไม่ใช่แล้วแม่งปนกันไปหมดกูดูดีกว่า โอเคลงมาพอดีพี่น้อง
อยู่โดยไม่มีอะไรกั้น
อีเหี้ย
อยู่โดยไม่มีอะไรกั้น
หน้าอย่างหลอนพี่น้อง
อยู่โดยไม่มีอะไรกั้น
เดี๋ยวเรารอดูแล้วกันนะพี่น้องสงสัยผีจะมองไม่เห็นเรานะ ไปได้แล้วพี่ไปได้แล้วแม่สีตางไปห้องใต้ดินนะผมผมทิ้งส้มไว้ข้างล่างอะแม่สีตางไปเอาเลย กูไม่หยุดหรอกนะถ้ากูเจอกูไม่หยุดแน่นอน ไปเถอะ ไปแล้ว โอ้ยเหี้ยเสือกขึ้น เอาลงลง ลงนี่วาลงนี่วา ลงนี่วากูขึ้นดีรอเปเสอะไรล่ะพี่น้อง เปิดกระจกแล้วเก็บพี่น้องอืมซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายดีอะไรคือเราต้องรีบเก็บนะเราจะรีบไปแล้วนะทุกคนคือมันอาจจะไม่มีอะไรมากกูแล้วห้องนี้ไปห้องนี้เลยพี่น้องโอเคคือแบบคนนี้เราโคตรเร็วเลยเราเราโคตรเร็วเลยคือแบบจะตาเดียวชนะเลยทุกคนคือแบบขี้เกียจอะ คือขี้เกียจเล่นงานนะครับทุกคนเออตาเดียวคือต้องชนะเออถ้าตาเดียวไม่ชนะคือไม่เล่นแม่งละนะฮะหายไปนานนี่ก็ไม่ใช่เพราะอะไรความจริงมันก็ติดนู่นติดนี่เนาะเออขายของเช้าเย็นเนาะตอนกลางวันนี่ก็กลับมาปุ๊บกูก็ต้องเรียนออนไลน์อืม ประสบปัญหาทางชีวิต แม่สีตางอยู่บนป่ะนี่ บ้านแม่สีตางก็รวยเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป ตอนนี้เราอยู่เออห้องนี้เออแล้วเราก็จะต้องไปทางนี้ต่อเออเดี๋ยวนะประตูเปิดไปทางไหน ปื๊ดโอเคประตูหงายไปทางนี้แสดงว่า แสดงว่าเออเอม เราต้องไปทางด้านหน้านี้นะฮะทุกคนเออ แม่สีตางโอเคแม่สีตางอยู่ชั้นนู่นแม่สีตางเอ้ย โอเคกูมาผิดทางกูดูผิดนะทุกคนไปทางนี้นะทุกคนนี่ก็จะเป็นห้อง ห้องดนตรีโอ้สุดยอดไปเลยพี่น้องปึ๊บปึ๊บได้เลื่อยมาด้วยเอามาทำหาอะไรไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยกูไม่รู้เรื่องเลยสิบถุงแล้วโอ้โหชนะจุกชัวหวานหมาหวานหมูพี่น้องเจออย่างเงี้ย เฮ้ย อยู่ใกล้ๆแม่ง แม่งเดี๋ยวประตูถ้ากูกดไม่ติดแล้วกูผีมานะถ้าถ้าถ้าแม่สีตางเจอกูนะกูกูจะลบเกมนี้ทิ้งทันทีเลยเว้ยทุกคนอืม ถ้าเราหมดหมดหมดเสียงปุ๊บเนี่ยเราก็จะกดดูเลยนะทุกคนมันจะได้ประหยัดหน่อยนะฮะ ยังอยู่นอกกำแพงทุกคนตอนนี้อยู่ทางขวาผมเออสองนาฬิกานะฮะเปิดเต็มจอด้วยนะมึง อาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่คนเล่นมันก็ตื่นเต้นไงเข้าใจว่ามันหนีผีเข้าใจปะ บึบโอเคตอนนี้ลงไปชั้นใต้ดินสุดยอดเลยพี่น้องแม่ตีตางนี่รักเราจริงๆปล่อยให้เราเดินเล่นเนาะคือคฤหาสน์หลังนี้เขาไม่ได้อะไรมากไงเขาไม่ได้อะไรอาวรณ์อะไรอาวรณ์ทำไมผีอะฮะ นี่ห้องนี้ห้องแห่งความลึกลับ แต่ผีมันขึ้นมาได้ทันทีเลยไงแต่ถ้าเรามาเนี่ยเฮ้ยห้องธงห้องเทียนแจ๋วแจ๋วแหววพี่น้อง ถ้ากูได้ยินเสียงส้มหยุดก็จะหนีเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดสิบสามแล้วสิบสามแล้วสิบสามแล้ว ข้างบนนี่อะไรนี่ อุ้ย very good เหมือนเราน่าจะเล่นตาเดียวจบก็คือมันก็จะง่ายง่ายเลยนะทุกคน ไม่รู้มันจะง่ายอะไรขนาดนี้นะ ไม่รู้เคยเห็นเกมอะไรง่ายขนาดนี้มาก่อนเลยจริงๆนะเกมผีเนี่ย เก็บพี่น้องเออแค่เก็บเก็บเก็บโอ้โหเกมเด็กอนุบาล บอกเลี้ยวอืมอยากจะลองเล่นเฉยๆเลย อืม ไอประตูนี่เนี่ยเป็นประตูที่ เรียกว่าอะไรเดีย มันเป็นแบบว่าเออประตูสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นที่มี Infinity Stone ย้อนเวลากลับไปในห้องใดห้องหนึ่งนะฮะทุกคนเออ มั่วไปแล้ว มันจะพาเราไปห้องไหนก็ไม่รู้ดีไม่ดีอาจจะลงไปเจอแม่สีตางทันทีเลยทันใดเลยนะทุกคน เรียกว่าอันตรายมากในระดับหนึ่งเลยนะฮะโอเคปึ๊บ ยังอยู่ชั้นใต้ดินครับพี่น้อง แล้วกูออกยังไงเนี่ย ทางไหน ทางนี้ แล้วกูกดวิ่งตอนไหนวะ เฮ้ยเสียของนะ ถ้าแม่สีตางมาแล้วกูจะทำไงเนี่ย หืม แม่สีตางอย่าเพิ่งมานะ แม่สีตาง อย่าดื้อ โอเคปุ๊บเข้าห้องนี้โอ้โหกูรอด รอดแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไปเราต้องไปชั้นใต้ดินนะทุกคนถ้าเราเสร็จเราก็ชนะเลยนะฮะ ง่ายมาก มันมาแล้ว มาแล้วแม่สีตางมาแล้วแม่สุดที่รักมาแล้ว เดี๋ยวเรารอ แม่สีตางลงไปชั้นใต้ดินแล้วเราก็วิ่งไปชั้นชั้นสองแล้วพอแล้วก็พอพี่พี่เขาขึ้นมาชั้นสามแล้วเราก็จะลงไปชั้นใต้ดินนะ อืมทำไมกูฉลาดงี้วะดูแผนที่ก่อนตอนนี้เราอยู่ห้องดนตรีเออเราออกด้านหลังได้เนาะ ด้านหลังทางไหนวะ ด้านนี้เหรอ มันเป็นด้านหลังด้านหน้า เหมือนแม่จะไม่อยู่นี่แล้วนะ ดีแล้วแม่แม่ไม่ต้องอยู่ยาว นะอยู่นานก็ไม่ดี นะเดี๋ยวจะอยู่ยาวเหมือนลุง โอเคแม่อยู่ชั้นนี้ วิ่ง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 ปึ๊บเรียบร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ด้านหน้านะทุกคน ปึ๊บ
อยู่โดยไม่มีอะไรกั้น
แม่ไปข้างบนนะทุกคนอือ เราลงล่างทันทีทันใดรีบหาอายเลยกูตอนเนี้ย ลงอะพี่น้องคือเราต้องชนะตาเดียวจบอือคือคนมันเก่งไง อืออือได้อายด้วยอือโชคดีจัง เฮ้ย กูหลอนเองปะเนี่ยเสียงหรืออยู่ข้างหลังกู อย่ามานะแม่ตอนนี้ผมกำลังจะเสร็จแล้วพี่ นะขอเถอะ แม่สีตางรักชาวไทยเพราะแม่สีตางเป็นคนไทยคนไทยแปลว่าอิสระโอเคกูครบแล้วพี่น้อง ครบแล้วพี่น้อง ครบแล้วพี่น้อง ออกเลยครับพี่น้อง ออกเลย ออกเลยขึ้นวิ่งกูหันหลังปึ๊บเลยนะ แม่สีตางมายัง เราต้องรอแม่สีตางมาแล้วเราก็วิ่งสวนนะทุกคนแต่ไม่ใช่สวนแบบทางเดียวกันนะ เข้าใจไหม
ส้มหยุด อยู่โดยไม่มีอะไรกั้น
แม่สีตางลงช้ามาก เออเราเดินเล่นในชั้นเออนี่ก็มีข้าวเกรียบนะข้าวไม่เออข้าวปลอนนี่ก็เป็นเออของกบเกลานะฮะทุกคนมี ซี พี ยู เฮ้ยทางไหนวะ เฮ้ยทางไหนอ๋อทางนี้กูลืม หืมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวตายเดี๋ยวด้องมึงทำเป็นเล่น แม่สีตางนะไม่ใช่คนไม่ใช่คนธรรมดานะ อืม แม่ผู้ชายฉลาด เก่งสุดยอด แห่งเออศตวรรษ กูเดินวนเนี่ยรอน่ะกูติดเกมคอร์ตี้มากเลยเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจิ๊บจิ๊บจิ๊บกูลอยนะฮะเดี๋ยวรอดักดักยิงแม่สีตางตรงนี้นะทุกคนเออคนละเกมกันแล้วแม่สีตางเอ้ยที่อย่างนี้ช้าชีพหายเลยช้ามาก เหมือนแม่สีตางไม่ เออ แม่สีตางมาจากไหนฮะ โอเคเหมือนแมลงสาบรักเราวิ่งมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยมาแล้ววะ มายัง กูลุ้นมากตอนเนี้ย แม่ แม่ ลงมาได้แล้ว กูรอจนขาจะฉีกแล้วกูวิ่งหาเข้าไปเนี่ยมันกูจะถอยหลังไม่ทันนะดิ กูหลอนนะลูกแม่ไม่ยอมมาสักที ปกติเขาลงมาช้าอย่างนี้เลยเหรอ นะกูหาไอเก็บก่อนเฮ้ยเจอไออันนี้ เรียบร้อย แม่สีตางเอ้ย กูพร้อมดูหนึ่งรอบแล้วนะ โอเคเหมือนแม่สีตางจะรักเราดีนะโอเคสวนเลย สวนเลย สวนดากขึ้นมาเลย ถ้ามึงอยู่ตรงบันไดกูร้องอ่ะไอสัตว์เออเออไอ้เหี้ยจริงด้วยแม่ ลงมาพอดีเลยยิบหายเอ้ยไม่วิ่งกูไม่มีวิ่งกูไม่มีวิ่งกูไม่มีวิ่งขอโทษไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่โอ้โอ้เชิดแม่ไม่ไม่หยุดไม่หยุดกูหยุดกูตายดิกูหยุดกูก็ตายดิกูหยุดกูก็ตายดิแม่ไม่ ไม่กูไม่หยุดกูหยุดกูตายกูหยุดกูตายเออเออไอ้เหี้ยเดินช้าหมดเลยไปเร็วไป ไป ไป เออเออเออ ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยกูไม่ยอมเลยกูกูต้องชนะแม่ให้ได้รอบนี้กูจริงแล้วนะ กูจะเล่นแบบสเต็ปเทพพี่ดีจีลงมือเลยปึ๊บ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 เปิดเปิดไม่เจอไม่จึ๊บปึ๊บปึ๊บเออก็เทพเกมมันก็ต้องอย่างนี้ ไอ้เหี้ยเจอหน้าแม่ทีกูสั่นเลยเวทตอนนี้มือผมสั่นมากเลยเว้ยทุกคนดูความสั่นเอาแล้วกันว่ามันสั่นแค่ไหนนะทุกคนเออ กูตื่นเต้นมากเลยเว้ยเมื่อกี้กูตกใจหาย แม่งหน้าขาวโป้เลย นั่นแป้งหรืออะไรนะ อื นี่เป็นแวมไพร์หรือทาแป้งหนาอะไรขนาดนั้น เรารีบไปดีกว่านะทุกคนเราไม่อยู่ละนะคนลิลิเดนผ่านมากไปหมดละเออข้างในนี้ก็มีไอด้านนอก มีไอไหม มีไอปึ๊บ อืม จำได้ส้มหยุดมาแล้วหยุดหยุด หยุดไม่หยุด อีเวนเมื่อกี้ก็วิ่งตั้งนานแม่แม่ดันมาวิ่งเร่ง speed ตามผม ผมจำได้ว่าแม่อยู่ข้างบนเว้ยตอนนี้ผมจะไม่ใช้คือมันสิ้นเปลืองมากเว้ยทุกคนคือมันสิ้นเปลืองมากมากนะฮะทุกคน เราจะไม่ใช้เว้ย ปึ๊บอือได้สี่ละนะตามตามสูตรเดิมเลยนะในนี้ก็ต้องมีแล้วไม่มีว่ะในนี้ต้องมีแล้วไอ้ที่ไม่มี ไอ้หาหายากกว่าเดิมอีกจบเลยกูตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อืมแม่กำลังจะสวนบันไดขึ้นมากูวิ่งขึ้นก่อนเลยจังหวะเนี้ยนะคือกูต้องรีบเล่นแล้วจังหวะเนี้ยกูไม่ยอมแล้วเว้ยกูไม่ยอมแม่แล้ว แม่ไม่ต้องรักผมมากขนาดนั้น ผมไม่รักแม่ เข้าใจกูไหม กูไม่ได้รักมึง สัตว์เอ้ย ไอ้ ทำให้หัวร้อนนะแม่ทำให้หัวร้อนนะแม่ฮะมึงรีบปิ้นออกมาดิมึงรีบปิ้นออกมากูรอมึงอยู่กูรอมึงมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องชะลอเว้ย เออผีบ้านผีเรือนให้กูมาเร็วๆผีบ้านผีเรือนรักกูกว่าแม่สีตางอีกแม่สีตางนี่เจ้าของบ้านแท้ๆยังไม่รักผมเลยอ่ะ เออหยุดโดยไม่มีอะไรกั้นครับรู้แล้วครับเออมึงรีบไปเถอะ ไม่มีอะไรกัน ไม่มีอะไรกัน ส้มหยุด ทีนั้นก็ไม่เอาพี่โตมาเพลงก็จะประมาณแบบสีกอมเตตื้อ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  ออกไปแดนกับพี่แม่งเลยสัสไปไหนโอเคลงไปแล้ว ดีใจด้วยครับแม่ แม่ทำดีแล้วแม่ถูกต้องที่สุดแล้วผมเริ่มจำทางบ้านได้แล้วนะไม่จำเป็นต้องดูแผนที่แล้วตอนนี้ นะคือแบบว่าคนมาเริ่มเก่งแล้วไงอืมโอเคไปทางนี้เปิดนี่เปิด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 กดดีเร็วๆรัวๆหน่อยดีมือมือกูเร็วกว่ามือกูเร็วกว่าหน้าจออีกตอนเนี้ย ฮึบฮึบหันหันซ้ายไม่ใช่ทางนี้เราไปทางนี้เลยนะทุกคนเรียบร้อยชนะแน่นอนนะทุกคน ตอนนี้แม่ยังไม่ขึ้นมานะฮะ ตู้เซฟขยะทำจากไม้ตู้เซฟแม่แม่ตึงทำจากไม้อะนะก็กระจอกอะเออ พืบพืบโอ้โหได้สองถุงเลยว่ะ อันนี้ถุงหนึ่งไม่ใช่ ข้างบนต้องมีแล้วล่ะข้างบนนี้ต้องมีแล้วล่ะนะอยากจะครบตั้งแต่ในห้องนั้นเลยแล้วก็จะได้ว้าไปมั่วๆนะทุกคนกูกูกูขี้เกียจลงไปเก็บข้างล่างเข้าใจไหมถ้ากูขี้เกียจสวนทางแม่เมื่อกี้ นี่หากว่าจะลงมากูก็รอเหอะพอกูออกปุ๊บฝึกสวนมา ทำไงล่ะวิ่ง มาแล้วแม่แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว คืบ คืบเก็บดิลูกเออสิบห้าสิบหกเอ้ยอีกห้าถุงครับพี่น้อง ข้างล่างนี้น่าจะแป๊บเดียวเนาะเฮ้ย มาทุกคน เรามาทำใจกันดีกว่ามา มันต้องว้าไปที่อื่นแล้วล่ะฟืบ เย็ดเคได้ห้องครัว โอเคแม่ แม่สุดยอดไปเลยแม่วิ่งแม่วิ่งเลยวิ่งเลยสวนดิพี่น้องสวนตูดแม่งเลยนะกว่าแม่จะลงมาเราน่าจะน่าจะโหลดเสร็จแล้วล่ะนะทุกคนเออก็แบบว่าเราแบบเราโชคดีนะเราไม่เกลือเว้ยทุกคนคือเราไม่เกลือเว้ยเราสุ่มเราสุ่มเอาเฮียแม่มาเอาเฮียเฮ้ยไม่แม่ผมไม่อยากเล่นเร็วแม่ กูแม่อะไรของแม่วะเนี่ยไอ้เฮียกูตอนกูไม่มาแม่งเสือกกูกูยึดแม่งเอ้ย เกลียดแม่มากเลยตอนนี้เกลียดแม่มาก ครับครับครับ ครับ ครับแม่ ครับ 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 โอ้ยเฮียไอ้เฮียด้านหน้าโอ้โอ้เฮียแล้วโอ้แม่เอ้ยเสียเอ้ยเฮียเสียเอ้ย เย็ดแม่มึงหยุดกันไม่มีการกันครับผมโอเคครับเก่งครับเก่งครับแม่เก่งครับเก่งเก่งครับใช่ครับครับครับ ครับครับ ครับ ครับ สามสองกดกดกดดิลูกไปเลยลูก speed ลูก speed ปืดปืดปืดกูเร็วเหนือแสงแรงเหนือสิวสิวแตกแหกตูดเรียบร้อยกูรอด แม่ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์เลย ไอ้เหี้ย แม่โคตรรักกูเลย เฮ้ยเหงื่อกูแตกทั้งตัวเลยกูกูเล่นเกมนี้กู กูเหนื่อยมากเลยทุกคนคือโคตรเหนื่อยเล่นเกมนี้แม่งเหนื่อยแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงมันเหนื่อยอ่ะ ใครเล่นเก่งก็เอออย่าว่ากูเลยนะ เป็นเกมผีเกมที่ผมไม่เคยผ่านเลยสักครั้งเลยเว้ยทุกคนตั้งแต่ผมเล่นล่าสุดก็ตอนป หกมั้ง ตอนตอนนี้ผมมสามแล้วเว้ยทุกคนเออ อืมก็ยังไม่เคยผ่านสักรอบนะ โอเคแม่อยู่ตู้เซฟครับพี่น้องแม่อย่ารีบลงได้ปะกูขอเหอะแป๊บเดียวนะแม่ไอ้เหี้ยวแล้วมึงจะลงหาพ่อมึงตอนเนี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย กูมาเร็วโอ้แม่โอ้แม่โอ้แม่เอ้ยแม่ตามกูแม่ตามกูแม่ตามเหี้ยแม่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  no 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 shit what the fuck โอ้ อย่ามาเตะกูได้ เออ แม่ตามกูปะเนี่ย แล้วหน้ามีไหม เฮ็ดแม่ วิ่งดีเราหาอะไรเหี้ยเออแม่สัตว์ตามกูหาพ่อมึงไหนกูดูหน้าหน่อยดิ ไหน ไหนใครมันห้าวอ่ะมึงมาดิ เหี้ยมาแล้วสัตว์โอ้โหแม่งไม่รักกูเลย จะครบอยู่แล้วเว้ยทุกคนกูจะครบอยู่แล้ว ดูดิ กูเหลือห้องไหนอีกไม่เก็บไอ้เหี้ยข้างล่างข้างล่างมันเหลือข้างล่างอ่ะ แม่ไม่ดี รักชั้นใต้ดินยังเลย ไปนอนที่ดินไปไปนอนที่พื้นดินอ่ะไป โอเคแม่ขึ้นไปปุ๊บกูลงปั๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยแม่ไม่ได้แดกกูแน่วันเนี้ยกูต้องเอาแล้วจังหวะเนี้ยนะทางไหนที่ยังไม่ได้เอานะทุกคนทางนี้นะทุกคนคือเราเลี้ยวเลยนะเราจะไม่ตรงไปแล้วนะเสียเวลานะ โอเคปึ๊บสิบเจ็ดสิบเจ็ดเออสิบแปดแล้วสิบแปดแล้วเพื่อนสิบแปดแล้วหลังจากนั้นก็สิบเก้าทางไหนไอ้เหี้ยเอ้ยลงมาหาพ่อมึงเหรอ โอ้ยแม่ รักกูอีกแล้วรักกูอีกแล้ว กูโดนแม่ข่มขืน
อยู่โดยไม่มีอะไรกั้น
โอ้โอ้ เหี้ยกดไม่ติดกูเจอถุงแล้วแต่กูกดไม่ติด กูกดไม่ติดเพื่อนกูกดไม่ติดเพื่อนไอ้เหี้ยกูตายแล้วกูเล่นอีกหนึ่งรอบกูพอแล้วนะกูพอแล้วนะไอ้เหี้ยแม่ แม่พอเออผมไม่รักแม่แล้วแม่แม่เฮ้ยแม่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  มันแดกกูเลยเหี้ยไอ้แก มันแดกกูเลยแกกูรอดแม่ แม่เอ้ย กดไม่ติดอะตอนนี้ผมรู้แล้วไอ้สองถุงสุดท้ายอยู่ไหนทุกคนมันอยู่ตรงเออตรงท่อกับไอ้ตรงเออมันอยู่หลังหลังข้าวสารแห้งนะทุกคน อีกรอบเดียวเท่านั้นอะตอนนี้อีกรอบเดียวเท่านั้น รักกูจังเลยนะแม่ รักกูจังเลย เวนเอ้ย เฮ้ยหัวร้อนแม่งกู จะรอดไหมทุกคนว่าวันนี้ผมจะเล่นได้ไหม เดี๋ยวแม่ขึ้นมาเออ ขึ้นได้แล้ว แม่ครับขึ้นได้แล้วครับ
อยู่โดยไม่มีอะไรกั้น
นั่นแหละนั่นแหละแจ๋ว
อยู่โดยไม่มีอะไรกั้น
เอาเฮียแม่หันกลับ คือ คือแม่เฝ้าชั้นใต้ดินต่อ ใช่ไหม แม่มาแล้วโอ้ยทุกคนเอ้ยกูจะชนะไหมเนี่ยวันเนี้ย นะแม่ กูหลอนมากตอนนี้แม่อยู่ชั้นใต้ดินแน่นอนตอนนี้ ฮัลโหลแม่ นะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ดีกว่าถ้าแม่มาก็แสดงว่าเราจะล่อแม่นะทุกคน อืม แต่แม่มาบนก็หนีแม่มาล่างก็หนีด้าน มันหนีทันอยู่แล้วของแค่นี้ ไหนแม่อยู่ไหนบนล่าง บนล่างบนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูไม่เล่นไรสัตว์ แหมออกแม่งเลยเหยียบแม่งสัตว์เอ้ยมันหล่ออีเวนนะเกมแม่งสัตว์สัตว์เอ้ยกูเล่นไม่ได้กูเล่นไม่ได้โทษลบเดี๋ยวกูลบผิดแม่งต้องลบงี้โทษการติดตั้ง เรียบร้อย เกมหายเรียบ